สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ วันที่ 7 พฤศจิกายน 2565 มีรายงานข่าวนะครับว่าเจค ซัลลิแวนที่ปรึกษาด้านนโยบายความมั่นคงแห่งชาติของทำเนียบขาวสหรัฐอเมริกานั้นได้มีการหารือเป็นการลับหลายครั้งในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมากับยูริยูชาคอฟที่ปรึกษาด้านนโยบายต่างประเทศของรัฐบาลรัสเซียและก็ทางด้านนิโคลาย ปาตุเชฟเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติของทางด้านรัสเซีย ขณะที่ทำเนียบขาวปฏิเสธให้ความเห็นอย่างเป็นทางการโดยกล่าวเพียงว่าสื่อจะพูดอะไรก็ได้เช่นเดียวกับทำเนียบรัฐบาลของรัสเซียซึ่งปฏิเสธให้ความเห็นต่อรายงานชิ้นนี้ซึ่งระบุเกี่ยวกับภัยคุกคามทางด้านนิวเคลียร์ อย่างไรก็ตาม รายงานข่าวดังกล่าวนั้นเนี่ยได้รับการเผยแพร่ออกมาเพียงไม่กี่วันหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีการรายงานข่าวนะครับว่าทางด้านเจ้าหน้าที่ระดับสูงในรัฐบาลสหรัฐนั้นมีการประสานงานกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐบาลยูเครนในเชิงโน้มน้าวให้มีการส่งสัญญาณความพร้อมของการเจรจาระหว่างรัสเซียกับยูเครนโดยขอให้ผู้นำยูเครนคือวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ถอนคำพูดว่าจะไม่พบหารือกับรัฐบาลรัสเซียตราบใดก็ตามที่ทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินยังคงอยู่ในอำนาจหรือว่าเป็นผู้นำของรัสเซียอยู่ ผู้สื่อข่าวรายงานอีกนะครับว่าท่าทีดังกล่าวของสหรัฐไม่ใช่การผลักดันให้ยูเครนเข้าสู่กระบวนการเจรจาอย่างเป็นทางการแต่เป็นความพยายามที่ผ่านการไตร่ตรองมาเป็นอย่างดีว่าจะยังคงช่วยให้ยูเครนได้รับการสนับสนุนจากนานาชาติต่อไปเนื่องจากมีความเป็นไปได้สูงมากการสู้รบนั้นจะยืดเยื้อนานอีกหลายปีทั้งนี้รัฐบาลสหรัฐบอกว่าแม้จนถึงเวลานี้ผู้นำรัสเซียยังไม่แสดงท่าทีอย่างเป็นทางการว่าจะเปิดโอกาสให้ประธานาธิบดีวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนได้มีโอกาสพูดคุยโดยตรงด้วยหรือไม่แต่การที่วโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ยืนกรานอย่างเปิดเผยว่าไม่อยากคุยกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียก็ก่อให้เกิดความวิตกกังวลอย่างหนักในหลายภูมิภาคโดยเฉพาะในสหภาพยุโรปแอฟริกาและลาตินอเมริกาซึ่งกำลังเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจครั้งเลวร้ายในรอบหลายสิบปีนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่มีการรายงานข่าวกันว่าเวลานี้ที่ปรึกษาด้านความมั่นคงของทำเนียบขาวได้มีการหารือเป็นการลับหลายครั้งกับที่ปรึกษาของผู้นำรัสเซียท่ามกลางบรรยากาศความตึงเครียดจากวิกฤตในยูเครน หากว่าเวลานี้เนี่ยครับทั้งสองฝ่ายนั้นสามารถที่จะพูดคุยกันได้ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าก่อนหน้านี้ดมิทรี เปสคอฟโฆษกทำเนียบรัฐบาลรัสเซียก็ออกมาบอกนะครับว่าการเจรจาในอนาคตถ้าจะเกิดขึ้นนั้นจะต้องเป็นการเจรจาระหว่างรัสเซียกับสหรัฐอเมริกาแล้วก็สหรัฐนั้นจะต้องรับเงื่อนไขในสิ่งที่รัสเซียยื่นไปก่อนหน้านี้นั่นก็คือเรื่องของการที่จะไม่แผ่ขยายอิทธิพลโดยเฉพาะกลุ่มนาโต้นั้นเข้าไปยังฟากฝั่งใกล้กับชายแดนของรัสเซียนั่นเองนี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับช่องถาเกาะติดมาฝากคุณผู้ชมกันครับ